สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมษนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวประจำเดือนมิถุนายน 2568 ให้ฟังกันนะคะ เริ่มต้นด้วยการตามดาวจรนะ ส่วนดาวที่ตั้งหลักแล้วก็มีอิทธิพลอยู่ตลอดทั้งเดือนมิถุนา ไม่ว่าจะเป็นพฤหัสเสาร์หรือราหู แอดแยกทำนาย รวมถึงให้เกณฑ์อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เจ้าตาแยกฟังได้เลย แต่ในการพยากรณ์เดือนนี้ก็เอามารวมด้วยเช่นเดียวกัน เราเริ่มต้นการตามดาวก่อนนะ แล้วค่อยไปแยกหมวดชีวิตทั้งหมดโดยละเอียดกันว่าเดือนมิถุนามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับเจ้าชะตาบ้าง เราตามดาวเพื่อรู้ก่อนว่าดาวใดเข้าเรือนใดเนาะ ดาวแรกก็คือวันที่2มิถุนายนเนี่ยดาวพระศุกร์หรือว่าเจ้าเรือนกระดุมพระและปัตตนิของเจ้าชะตาเนี่ยนะคะ เข้าสถิตในราศีตัวเองนะคะ ก็คือราศีเมษ ดาวพระศุกร์เมื่อเข้าไปสู่ราศีเมษเนี่ยเขาจะตรงข้ามบ้านมันเป็นประแต่มันเป็นอุจจาภิมุขคือมีพลังรองลงมาจากมหาอุด เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็จะมีความเด่นชัดในเรื่องของการเงินส่วนตัว มีเสน่ห์ในการหาเงินนั่นแหละนะคะ แล้วก็มีคนเข้าหาได้รับความสนใจจากคู่ครองหรือว่าหุ้นส่วนด้วยในช่วงจังหวะนี้นะ หลังจากนั้นวันที่3มิถุนายนนะคะ 3มิถุนาพระพุธยกเข้าสู่ราศีเมถุนดาวพุธเป็นเจ้าเรือนสหัสชะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนอริของเจ้าตานะคะ เข้าสู่ราศีเมถุนในลักษณะที่เป็นเกษตราธิบดี ก็ได้ทั้งเรื่องของการเป็นดาวเกษตร เป็นดาวคู่สมพล นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ก็จะมีเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่มันราบรื่นที่มันดีด้วยการเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะคะ ทุกการกระทำคำพูดเนี่ยขอให้เตรียมตัวไปรับรองว่าราบรื่น เพราะว่าอะไรทำไมต้องให้เตรียมตัว เพราะว่าดาวพระพุธเนี่ยเขามีความเป็นอริแฝง เพราะฉะนั้นมันอาจจะถ้าเตรียมตัวไม่ดีมันอาจจะมีปัญหา แต่ว่ามันก็เล็กน้อย หรือแม้กระทั่งเรื่องการเดินทางระยะสั้น แต่ถ้าเตรียมตัวไว้การแก้ไขง่ายและจบและดี เพราะมันเข้าไปอยู่กับดาวพฤหัสบดีนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นวันที่6มิถุนายน พระอังคารยกเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะพระอังคารเนี่ยเป็นเจ้าเรือนตนุรักษ์ของคุณ เป็นเจ้าเรือน มรณะของคุณ นะคะ ก็ ในพระอังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะของคุณเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพเรือนปุตตะตำแหน่งนี้ต้องบอกว่า เป็นทั้งพินทุบาท เป็นทั้งคู่ศัตรูเลย เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยถามว่าเจ้าชะตามีความคิดสร้างสรรค์มุ่งมั่นในการทำกิจกรรมใหม่ๆ แต่ต้องระวังความใจร้อน การลงทุนในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หรือจังหวะนี้อาจจะมีเรื่องเครียดจากเรื่องบริวารและลูกหลาน อันนี้เป็นไปได้ ลูกหลานเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเข้าไปไกลหรือเขาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นพินทุบัติ มันจะเป็นทุกข์เล็กๆน้อยๆ รวมถึงบางทีทะเลาะเบาะแว้งกับลูกหลานนะคะ ทีนี้ 15 มิถุนายน 15 มิถุนายนนะคะ พระอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะเนี่ยยกเข้าไปเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นรู้แล้วว่าตรงเนี้ยมันแก้ปัญหาอย่างไร เพราะว่า มันจะเป็นช่วงระยะเวลาที่เมื่อจัดการกับความใจร้อน การไม่ฟังบุตรหลานบริวาร หรือการไม่ฟังลูกจ้างลูกน้องบริวารเนี่ย ถ้าเราใจร้อนจนเกินไปมันจะมาไม่ถึงตรงนี้ เห็นไหม พอดาวพระอังคารเข้าปุ๊บ ดาวพระอาทิตย์เข้าไปอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าฟังกัน ดาวปุตตะ ดาวลูกหลานบริวาร ดาวการสื่อสารเด่น ธุรกิจออนไลน์การค้าขายโชคดีจากบริวารหรือการลงทุนใหม่ แต่ก็ต้องบอกนะ บุตรบริวารอาจจะไม่ใช่คนเดียวกัน เพราะว่าคนที่นำมาซึ่งความทุกข์อาจจะเป็นคนหนึ่ง แต่คนที่นำมาซึ่งความสุขก็อาจจะเป็นคนหนึ่ง คนที่ทำให้เกิดปัญหา คนที่ทำให้เกิดความโชคดี อาจจะเป็นคนเดียวกัน ถ้าเกิดสื่อสารกันได้ อันนี้ต้องอยู่ที่ตัวเจ้าชะตาที่จะทราบแหละ พื้นชะตาของตัวเอง หลังจากนั้นวันที่ 23 มิถุนาพุธขยับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ดาวพุธขยับมาอยู่ตรงนี้นะคะ ดาวพุธขยับมาอยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง การที่พระพุธเข้ามาอยู่ตรงนี้เนี่ย พระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ และเป็นเจ้าเรือนอริขยับออกจากความเป็นเกษตรไม่ได้ด้อยนะ เข้ามาเป็นคู่มิตรกับเจ้าเรือน ก็คือเป็นคู่มิตรกับภพเรือนพันธุนั่นเอง แสดงว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่การจัดการภายในบ้านเนี่ย มันแก้ไขได้ง่าย เอาละตอนนี้นะคะ เพราะว่าอะไร มันมีทั้งเรื่องของความเป็นสหัชชะ และความเป็นอาริที่เข้าไปสู่ภพเรือนพันธุปัญหาเล็กๆในครอบครัวจัดการได้ แล้วเรื่องของการพูดคุยดีมาก จะติดต่อเจรจาที่มันเกี่ยวกับซื้อบ้านซื้อรถขายบ้านขายรถ ทำบ้านทำรถอะไรต่างๆ อสังหาริมทรัพย์ต่างๆดีสุดนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูว่าบุคลิกลักษณะอารมณ์ของชาวเมษเนี่ยต้องบอกว่าในเดือนมิถุนาสดใสมีเสน่ห์ พูดจาเก่งติดต่อสื่อสารเยี่ยมนะคะ มีความมั่นใจมีโชคลาภเข้ามาแบบกระทันหัน แต่ก็นั่นแหละ อารมณ์ร้อนความหงุดหงิดง่าย มันมาจากดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตนด้วยตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนาตรงนี้ก็ต้องระวังนะคะ และทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยในเดือนมิถุนาของคุณเนี่ย คุณจะเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์กล้าลงมือกล้าทำอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังความเครียดหรือการระเบิด เพราะว่ามันเก็บเอาไว้ข้างในมากเป็นพิเศษนะในเดือนนี้ การเรียนของชาวลัคนาราศีเมษน้องๆเนี่ยช่วงนี้ต้องถือว่าเป็นเกณฑ์โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสดาวพุธนะส่งผลให้เจ้าชะตามีความคิดฉับไวชอบเรียนรู้ใหม่มีปฏิภาณไหวพริบนะคะ แล้วก็เป็นคนสดใสร่าเริงมีเสน่ห์ต่อเพื่อนและครูบาอาจารย์ จังหวะที่ดาวพระอังคารเจ้าเรือนตนเนี่ยเข้าสู่ ภพเรือนปุตตะ และได้ตำแหน่งคู่ศัตรูและพินทุบาทเนี่ยน้องๆก็ต้องระวังว่าช่วงนี้มันอาจจะหงุดหงิดง่ายตั้งแต่วันที่6เป็นต้นไป มันก็คู่ขนานไปกับเรื่องที่ดีนั่นแหละค่ะ ถ้าเราตั้งสติได้อะ เราก็ใจเย็นในทุกแผนการเรียนในทุกความคิดสร้างสรรค์ไม่ควรเร่งรีบหรือตัดสินใจด้วยอารมณ์นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักพักนึงหลังจากวันที่6อะดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะ ดาวแห่งการสร้างสรรค์ก็จะเข้าสู่ เขาเรียกว่าสร้างสรรค์คาดหวังสิ่งที่น้องๆแบบว่าฟูมฟัก หรือว่าตั้งอกตั้งใจ ท่องหนังสือมาทำอะไรมาในช่วงระยะเวลานี้มันเกิดความเด่นตั้งแต่ 15 มิถุนาได้รับความเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นอะไรต่างๆที่สร้างมาปุตตะไม่ได้แปลว่าลูก แปลว่าสิ่งที่เราประคับประคบประหงมมาก็ได้ มันเกิดผลสำเร็จ ก็จะได้รับคำชม หรือถ้าไปสอบไปแข่งขันก็จะได้ผลงานเป็นที่น่าพอใจ นะคะ แถมยังมีดาวพฤหัสเนี่ยปกป้องคุ้มครองอยู่นะคะ ถึงจะเสด็จเดินเร็วก็แสดงว่ามันเป็นช่วงระยะเวลาที่ชาวลัคนาราศีเมษทั้งหลายสนใจในเรื่องของการเรียนรู้สิ่งใหม่ มีความสามารถในการเรียนรู้และทำความเข้าใจในเนื้อหาที่มันซับซ้อนเนี่ยได้ง่าย เพราะฉะนั้นมันสรุปชัดเจนที่สุดก็คือการเรียนโดดเด่น การสอบการนำเสนอเก่ง ให้ระวังความเครียดหรือกดดันในช่วงดาวพระอังคารเข้านะคะ เข้าเรือน ปุตตะนะ และเจ้าตาเนี่ยมีโอกาสที่จะสามารถจัดการบริหารงานในความรับผิดชอบของตัวเองที่ได้รับมอบหมายเนี่ย ให้เป็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจได้เป็นอย่างดี มีโอกาสได้รับคำชมและการสนับสนุนจากครูบาอาจารย์พ่อแม่นะคะ เรื่องของการเงินและโชคลาภก็ต้องบอกว่าแม้ว่าดาวมฤตยูในภพเรือนสหัสชะตรงเนี้ย ภพเรือนกระดุมพระของเจ้าชะตาเนี่ย จะทำให้เงินทองของชาวเมษค่อนข้างผันผวนใน7ปีนี้เพิ่งผ่านไป2ปี คือมันมีเรื่องใช้จ่ายอยู่ตลอดเวลาเก็บไม่อยู่สักทีแอดนะ มันก็จะมีจังหวะเดี๋ยวดีเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เพราะว่ามฤตยูมันไม่ได้แสดงผลอยู่ตลอดเวลานะคะ นานๆอาจจะมาหรือมาถี่ในช่วงระยะเวลาใด ทีนี้การเงินของเมษในเดือนนี้ก็ต้องเรียกว่าสู้ได้ เพราะตั้งแต่ช่วงหลัง2มิถุนาดาวศุกร์เจ้าเรือนกระดุมพระปัตตานีเนี่ยเข้าสู่ภพเรือนราศีเมษในตำแหน่งอุจจพิมุขแม้จะเป็นประแต่ก็มีช่องทางในการหาเงินเพิ่มขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น มีโอกาสรับทรัพย์ มีโอกาสผลกำไร มีเสน่ห์ดึงดูดโชคลาภนะ รวมถึงราหูเกษตรก็ผลักดันในเรื่องของโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ มีผลตอบแทนที่ไม่คิดว่าจะได้จากการลงทุน เพราะว่าพระศุกร์เข้าไปอยู่ในเรือนนี้เป็นไงคะ โยกกับราหูนะคะ ก็ ช่วงระยะเวลาเนี้ยนะคะ ก็ต้องบอกว่า ดาวราหูเนี่ยทำให้เจ้าชะตาได้รับโชคลาภอย่างไม่คาดฝันมีโอกาสได้รับเงินก้อนใหญ่ใช่ไหม แต่ต้องระวังความโลภที่อาจตามมาทำให้เกิดเสียโอกาสหรือเสียหายเพราะเสี่ยงเกินความพอดี เนี่ยนี่คือผลเกิดดาวสองด้านอย่างราหูจะต้องระวังด้วย แล้วมันมีมฤตยูที่แอดบอกแล้วมันอยู่ยาวจนถึงปี 72 เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะต้องมีสติในการจัดการเงินให้ดีและไม่ควรเสี่ยงหรือลงทุนในแบบที่ไม่รอบคอบ หรือลงทุนเกินตัวหรือลงทุนในแบบว่าไปตายเอาดาบหน้าเนี่ย คือแบบว่าฝากความหวังไว้กับคนอื่นเลยอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นควรเน้นในเรื่องของการวางแผนเงินอย่างรอบคอบ หลังวันที่ 15 ดาวจะดีขึ้นอีกนะ เพราะว่าดาวปุตตะอยู่ในราชาโชคเป็นราชาโชค ชัดเจนในการส่งผลดีในเรื่องของการเงิน การขอกู้ยืม การประสานงาน การขอสินเชื่อ การทวงหนี้อะไรเด่นมากในครึ่งเดือนหลังโอกาสสำเร็จในเรื่องของการติดต่อเจรจาเกี่ยวกับเรื่องเงินทองดี โชคลาภจากการเสี่ยงนะ พฤหัสรวมทั้งราหูยังคงส่งผลดีในโอกาสของการเสี่ยงและการลงทุนเล็กๆน้อยๆค่อนข้างดี นะคะ ก็ วันที่ดีที่สุดในการขอกู้ยืม ขอสินเชื่อ ขอความช่วยเหลือด้านการเงิน 3-5 13-14 16-18 25-30 นะคะ วันทวงหนี้หรือวันที่วางบิลเรียกเก็บเงินได้ดีมากเลย ก็จะเป็นวันเดียวกัน เหมือนที่แอดบอกเมื่อกี้กับขอกู้ยืมและขอสินเชื่อนะคะ เสี่ยงโชค ก็เป็นวันเดียวกัน ขอกู้ทวงหนี้เสี่ยงโชควันเดียวกัน ส่วนเลขที่จะแนะนำเลขบ้านเลขทะเบียนรถเบอร์โทรศัพท์เลขที่มันเกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร เพราะว่าบุตรหลานบริวารให้โชคหรือให้เขาไปหยิบนะคะ สรุปชัดเจนเรื่องการเงิน การเงินดีมากรายได้หลายทางระวังรายจ่ายที่ไม่ค่อยคิดเอาไว้ โชคลาภโดดเด่นมีโอกาสได้ทั้งเงินก้อนใหญ่เงินก้อนเล็กโชคดีที่คาดไม่ถึงนะคะ จะเน้นสินเชื่อก็ตามวันที่แอดบอก ส่วนเลขนำที่มันโดดเด่นก็จะเปรียบเกี่ยวกับพันธุบ้านรถเบอร์โทรศัพท์นะคะ การงานชาวลัคนาราศีเมษเดือนมิถุนายน นะคะ ต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย ดาว เจ้าเรือนการงานของคุณก็คือดาวพระเสาร์นะคะ ดาวพระเสาร์เนี่ยเข้าไปอยู่ในภพเรือนวินาศ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่ายังมีเรื่องที่คุณต้องรับผิดชอบ มีงานที่มีรายละเอียดซับซ้อน มีงานการที่เป็นหน้าที่ลับที่คุณไม่สามารถเปิดเผยได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลคุณจะสามารถบริหารจัดการได้ดี เพราะว่าดาวบริบทในเดือนนี้ค่อนข้างจะส่งผลดีให้คุณ อย่างดาวพระราหูที่เป็นเกษตรในลาภภพก็ส่งผลให้คุณมีโอกาสทางธุรกิจ มีโอกาสที่จะเจรจาประสบความสำเร็จ อย่างวันที่ 3 มิถุนา ดาวพระพุธเจ้าเรือนสหัชชะการติดต่อเจรจา ก็ส่งผลให้เจ้าชะตาประสานงานได้ดี ก่อนหน้านั้นวันที่2ดาวศุกร์เจ้าเรือนกดุมภะก็ทำให้เกิดรายได้นะคะ ในตำแหน่งอุจจาภิมุขส่งผลให้บุคลิกโดดเด่น เพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้ต้องบอกว่า ถ้าคุณจะต้องระวังก็ระวังในช่วง 6 มิถุนาเป็นต้นไปในตำแหน่งคู่ศัตรูและพินทุบาททำให้คุณใช้อารมณ์และความใจร้อนทำให้เกิดความขัดแย้งในการดำเนินงานในที่ทำงานนะคะ คนที่ทำงานที่มันเกี่ยวกับความสร้างสรรค์หรืองานที่มันต้องใช้ความอดทนสูง คุณต้องรอบคอบและมีสติ หลีกเลี่ยงการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเพื่อไม่ให้มันเกิดปัญหาตามมาภายหลังนะคะ มันถูกบีบคั้นจากดาวพระเสาร์อยู่แล้วนะคะ หลังวันที่ 15 มิถุนายน ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะเข้าสู่ราศีมิถุน ในตำแหน่งราชาโชคจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการทำงานให้ดียิ่งขึ้น ตัวเจ้าชะตาเองเนี่ยผ่อนคลายลงแม้ว่าพระอังคารจะอยู่ในตำแหน่งไม่ดี กระตือรือร้นและมั่นใจในการแสดงออกได้รับความไว้วางใจจากเจ้านายและผองเพื่อนแล้วนะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่ได้รับการตอบรับที่ดีเยี่ยมจากคู่ค้า เป็นช่วงระยะเวลาที่ถ้าเกิดจะเปิดธุรกิจใหม่เปิดโครงการใหม่หรือเซ็นสัญญาสำคัญช่วงนี้ดีมาก ดาวพฤหัสเนี่ยแม้จะเป็นประ แต่ก็เป็นอุจจาวิราชในสหัชชะตลอดทั้งเดือน เพราะฉะนั้นจะส่งเสริมเจ้าชะตาในเรื่องของการเกี่ยวข้องในเรื่องของการติดต่อสื่อสารธุรกิจออนไลน์ จะเจรจาอะไรต่างๆ หรือขออนุมัติจากหน่วยงานราชการมันง่ายขึ้นมากนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นวันดีเยี่ยมสำหรับการเจรจาประสานงานกับคู่ค้า หรือคุยกับเพื่อนร่วมงาน หรือเคลียร์ความเข้าใจผิดนะคะกับเจ้านาย นะคะ ก็จะเป็น รวมถึงจะเซ็นสัญญาเปิดโครงการใหม่ อะไรต่างๆเนี่ยก็จะเป็น 3-5 13-14 นะคะ 24-30 นะเนี่ย3จังหวะนี้นะคะ แต่วันที่ประสานงานกับหน่วยราชการเนี่ยจะแตกต่างกันออกไป พอแอดดูแล้วเราเป็นบุคคลทั่วไปแล้วไปประสานกับส่วนราชการเนี่ยต้อง 16-18 แล้วก็ 25-30 นะคะ สรุปชัดเจน การงานโดดเด่นประสานงานดีเจรจาเยี่ยมคุณมีเสน่ห์ที่จะขอให้คนช่วยเหลือได้ นะขอรับความช่วยเหลือได้มีโอกาสสำเร็จนะคะ สิ่งที่ต้องระวังระวังอารมณ์และความใจร้อนในเรื่องของการทำงาน โดยรวมเนี่ย ค่อนข้างดี มองเห็นหนทางประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงด้วยนะคะ ในส่วนความรักนะคะของชาวลัคนาราศีเมษ ความรักของคุณเดือนนี้ต้องบอกว่าชาวเมษมีโอกาสดีในการพบเจอคนใหม่ๆนะสำหรับคนโสดเพราะว่าคุณมีเสน่ห์ดึงดูดเป็นพิเศษ พระศุกร์แม้จะเป็นปลาแต่ว่ามันอาจจะดึงดูดคนที่เคยแต่งงานแล้ว คนที่เคยรักกันคนที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนต่างประเทศอะไรก็ได้นะ มันมีเกณฑ์ อาจจะบอกเจ้าชะตาว่าคือตำแหน่งอุจจาภิมุขแต่เป็นปะเนี่ยมันจะดึงดูดคนเหล่านี้เข้ามาหาเจ้าชะตาได้ง่าย มีโอกาสได้พูดคุย มีโอกาสได้สื่อสารนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้เจอป๋าเปเจ๊เปในช่วงระยะเวลานี้แหละนะคะ แล้วยังแบบว่าดาวพุธก็ยังส่งเสริมให้เจ้าชะตาในช่วงนี้พูดจาอะไรก็แบบ น่ารักน่าหลงไหลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพียงแต่ว่า เจ้าชะตาควรให้เวลากับตัวเองในเรื่องของการพิจารณาคนที่เข้ามา อย่าด่วนตัดสินใจในอารมณ์ชั่ววูบหรือเห็นหน้าเห็นทรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วชอบแล้วเล่นแล้วลงเลยอย่างเงี้ยนะคะ ลง เขาเรียกว่าอะไรเอาใจลงไปเล่นเลย เดี๋ยวมันจะเกิดความผิดหวัง เพราะว่าอย่างน้อยๆเราต้องเข้าใจว่าดาวประจำตัวของเราอะอยู่ในปุตตะภพ ซึ่งปุตตะภพเนี่ยเป็นภพที่โดยตรงสำหรับคนโสดเลย แล้วมันเป็นคู่ศัตรูนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องวางเกมยาวแหละ คุยกันไปก่อนนะ ในช่วงระยะเวลานี้มีโอกาสตอนไหนพัฒนาความสัมพันธ์ ค่อยพัฒนา อย่าเพิ่งไปหลงรักเขาตั้งแต่ครั้งแรกนะ แต่ว่าคนเข้ามาเยอะทีเดียว คนมีคู่สำหรับชาวเมษที่มีคู่อยู่แล้วเดือนนี้มีแนวโน้มว่าความรักค่อนข้างสดใสชัดเจน นะคะ ดาวศุกร์แม้จะ drop ลงมาจากมหาอุดแต่ว่าช่วงระยะเวลานี้กุมรักเลย ในตำแหน่งอุจจาภิมุขคุณก็จะมีความหวานชื่นขึ้นมาหน่อยนะคะ ปัญหาเก่าๆได้เคลียร์กันเพิ่มขึ้น แล้วก็การสื่อสารต่างๆสามารถปรับความเข้าใจกันได้ ในช่วงวันที่ 15 มิถุนายนน่าจะได้รับการสนับสนุนอะไรบางอย่างจากคู่รักนะคะ ทีนี้ มันก็มีดาวพระอังคารในวันที่ 6 นั่นแหละ มันก็จะเป็นปัญหาสำหรับทุกหมวดชีวิตของเราอะ เราก็ต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีหลีกเลี่ยงการปะทะในการพูดคุยแล้วก็ใช้เหตุผล ในการคุยในช่วงระยะเวลานี้เพื่อที่จะให้มันผ่านไปได้ เพราะคนที่จะพื้นเสียอารมณ์เสียก็มีแต่ชาวลัคนาราศีเมษนั่นแหละนะคะ เพราะอีกฝ่ายหนึ่งเขายอมคุณอยู่แล้วนะคะช่วงเนี้ย ก็สำหรับความรักก็ต้องบอกว่าสารภาพรักสำหรับคนโสดคนแอบรักเขาข้างเดียวในช่วงระยะเวลานี้รวมถึงคนที่จะไปง้อขอคืนดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ขอเคลียร์ความเข้าใจผิดพวกเนี้ย 3-5 13-14 16-18 25-30 นะ แต่คนที่จะขอเลิกเพื่อที่จะไม่ให้มีเรื่องมีราวใหญ่โต ก็ต้องดูด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราเป็นคนผิดแล้วเราก็ไปขอเลิกแล้วแอดก็บอกว่าเลิกนี้ไม่มีปัญหา เราก็ต้องดูต้องให้ความยุติธรรมเขาด้วยนะ 10-12 19-21 นะคะ ความจำเป็นเท่านั้นนะ ความจำเป็นเท่านั้น แล้วก็ดูนิสัยเขาด้วย ถ้านิสัยเขาผ่านหาเรื่องพกปืนตลอดเวลาเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องที่จะไปขอเลิกกันต่อหน้าต่อตานะ แต่ว่ามันไม่มีเกณฑ์อะไรแบบนั้นหรอกนะคะ สรุปชัดๆนะ คนโสดมีโอกาสพบรักใหม่เด่นชัดแต่อย่าใจร้อน คนมีคู่ความรักดีขึ้น มีโอกาสเคลียร์ความเข้าใจระวังอารมณ์ในช่วงต้นเดือนนะ สุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษเดือนนี้สุขภาพของคุณโดยรวมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ มีความสดชื่นกระฉับกระเฉง มีพลังในการทำกิจกรรมต่างๆมากขึ้น นะคะ แล้วก็ศุกร์อุจจาภิมุขเนี่ยส่งผลให้คุณมีสุขภาพกายที่สดใส นะ อะไรที่เป็นประกระซ่อมนะคะ ช่วงระยะเวลานี้แล้วก็ เจ้าชะตาระวังตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายนเป็นต้นไปในความใจร้อนของคุณน่ะนะคะ ดาวมันเข้าไปเป็นคู่ศัตรูในเรือนปุตตะ ต้องระวังกิจกรรมที่ใช้พลังมากเกินไป การออกกำลังกายหนักๆ ความใจร้อนความประมาท ความไม่รอบคอบพวกเนี้ยจะทำให้เจ็บเล็กเจ็บน้อยอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วดาวเสาร์ที่อยู่ในเรือนกรรมในเรือนกัมมะเนี่ย ดาวเสาร์เจ้าเรือนกัมมะไปตกอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยนะคะ เจ้าชะตาจะมีความเครียดสะสม มีความวิตกกังวล ระวังกล้ามเนื้อกระดูก พวกเนี้ยตะคริวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พยายามผ่อนคลายให้มาก ยืดเหยียดให้มาก มฤตยูในเรือนกระดุมพระระวังภูมิแพ้ การเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กๆน้อยๆ ที่มาอยู่เรื่อยๆนะคะ 7 ปีนี้มันก็กระซ่องกระแซงมลพิษต่างๆ มันก็รวมด้วยแหละ นะคะ ภาพรวมเดือนนี้ถ้าถามแอดนะ สดใสแข็งแรง แต่ว่าเราปูพื้นดูแลสุขภาพเลย พวกกระดูกข้อเล็บฟันเนี่ย ยังเป็นหัวข้อหลักของเรานะ เพราะว่าพระเสาร์ตกเรือนวินาศ ก็ขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ทุกเรื่องที่ดีก็ขอให้เก็บเกณฑ์ทั้งหมดไว้เลย วันที่ควรทำศัลยกรรม หรือวันที่แบบจะไปรักษาหาหมออะไรพวกเนี้ยแอด 3-5 13-14 16-18 25-30 นะคะ แต่วันอื่นๆเนี่ยได้ไหม ก็พอดีหมอเขานัดอ่ะ อย่าไปเถียงหมอ แต่ว่าวันที่แอดมองว่า เสี่ยงผลลัพธ์ไม่ดีหรือฟื้นตัวช้าเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ 6-8 10-12 22-23 นะคะ ซึ่งวันพวกเนี้ย 6-8 10-12 22 23 เนี่ย ระวังความเครียดนอนไม่หลับอุบัติเหตุอะไรด้วย เล็กๆน้อยๆ และระวังพิเศษในเรื่องของการเดินทางการออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมที่เสี่ยงด้วยนะคะ เป็นวันเดียวกัน สุขภาพโดยรวมก็แอด อย่างที่แอดบอกอะ โดยรวมดีมาก ขอให้พักผ่อนให้พอ ออกกำลังกายให้พอดีนะคะ อย่าหักโหมนะ แล้วคุณก็จะผ่านพวกนี้ไปได้แบบสบายเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีเมษนะคะ ขอให้รับเกณฑ์ทุกเกณฑ์ที่ดีไปเต็มที่นะคะ พัฒนาตัวเองแล้วก็เจริญรุ่งเรืองประสบความสำเร็จ ก็ขอบพระคุณสำหรับการ support กันให้ช่องวันนี้มีเรื่องเล่านะคะ อยู่ต่อไปได้ยาวๆ คุยให้เจ้าชะตาเล่าให้เจ้าชะตาฟังเกี่ยวกับเรื่องของดาวต่อไปยาวๆ ด้วยการสมัครสมาชิกช่อง แชร์คลิป แชร์เท่ากับช่วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม กดติดตามต้องกดติดตามทั้งหมดนะคะ เพราะว่าถ้าติดตามอย่างเดียวอัลกอริทึมของ YouTube ก็ไม่ค่อยให้เตือนแล้ว แล้วก็ขอบพระคุณสำหรับ Super Thanks ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ